สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ วันนี้นะคะ ริบบิ้นที่ใช้อยู่ก็เป็นริบบิ้นตาละคังค่ะ ใช้ดีไม่มีแตกเลยนะคะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีขาวสองเส้น สีเหลืองสองเส้นนะคะ หลังตัดปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้วจากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้ก็คือแปดเซนติเมตรครึ่งนะคะ นี่ค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้แปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แล้วพับลงไปค่ะ จับเส้นที่หนึ่งมาเป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สองค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นที่สามเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่สี่จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ เราดึงให้กระชับ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สองริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ต่อมาเส้นที่สามริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่สี่ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ขั้นตอนนี้ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้าน จะเริ่มทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุดคือเส้นสีขาว ให้พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราจะชี้ไปทางขวามือนะคะ บีบกดลงไปที่ฐานแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวา ให้นำกลับมาทางซ้าย หลังจากนั้นให้นำสอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีขาวนะคะ มือข้างซ้ายช่วยดึงปลายริบบิ้นออกค่ะ ข้างขวาช่วยดันกลีบดอกให้มันประกบกันค่ะนี่ค่ะ ให้มันชิดสนิทกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สอง เส้นสีเหลืองค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา หลังจากนั้นให้บีบกดที่มุมเลยค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านซ้ายค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ มือข้างซ้ายช่วยดึงปลายริบบิ้นออก ข้างขวาช่วยดันให้กลีบดอกทั้งสองนะคะ ประกบกันอย่างนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ต่อมานะคะ เส้นสีขาว ให้พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกไปทางขวานะคะ บีบกดลงไปให้กระชับแบบนี้ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นกลับมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ นี่ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกค่ะ ทางด้านซ้ายดึงออกไปนะคะ มือทางด้านขวาช่วยดันกลีบดอกให้มันประกบกันค่ะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองนะคะ เส้นสุดท้าย พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา บีบกดลงไปนะคะ ที่ฐานให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านซ้าย สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงออกมาค่ะ มือทางด้านซ้ายช่วยดึงทางด้านขวา ช่วยดันให้กลีบดอกประกบกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่เส้น ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นสีขาวเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราพับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราบีบกดลงไปค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วให้นำปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน กลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ นี่นะคะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองก็คือเส้นสีเหลืองเอาสีขาวหลบมาค่ะ เราพับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราจะชี้ขึ้นไปแบบนี้นะคะ บีบกดลงไปที่ฐานค่ะนี่ค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นอยู่ในนี้ เอาออกมาเลยค่ะ นี่ ดึงออกมาเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สาม เส้นสีขาวเอาสีเหลืองหลบมา เราพับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นจะชี้ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ บีบกดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมานี่นะคะ เนี่ยดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ บีบกดลงไปที่ฐานเลยค่ะ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บีบกดลงไปทุกมุมเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ